สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมรในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่ง ADC กันฮะเป็น AD Kai'Sa นะฮะคู่กับจันน่าส่วนอีกทีมนึงเนี่ยเป็นทิสนาเจอคู่กับลูลูนะฮะก็เป็นซับเลี้ยงทั้งคู่เลยนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าซับเลี้ยงทั้งสองฝั่งเนี่ยใครจะทำได้ดีกว่านะจังหวะนี้ทิสนามาดันเลนก่อนนะฮะเหมือนกับว่าจะให้ลูลูไปช่วยป่าคนเดียวหรือเปล่าแล้วทิสนามาดันเลนก่อนนะฮะ
아쉬운 마음 점점 들네요. 못 겠냐? 전 에 좀 힘들지 않을까? 나 중에 만들어지면은 자랑 하고 다니.
โอ้ ป่าเริ่มป่าบนเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมพูดผิดนะเป็นลูลู top lane นะส่วน support เนี่ยเป็น sup tank นะฮะคือเซโตะนะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ระหว่าง sup tank กับ ซัพเลี้ยงเนี่ยใครจะดีกว่ากันนะฮะ
혼자 세 명 먹으면 좀 귀찮을 것 같은데?
เมื่อกี้ป่าเหมือนกับว่าจะเริ่มโซโล่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเลนล่างเข้าเลนก่อนนะฮะมีส่วนนะฮะทำให้เลนล่างได้เปรียบนะฮะในบางตัวที่
어?
เราต้องเข้าเลนก่อนเนี่ย
두 개나 놓치다 니.
จะค่อนข้างได้เปรียบถ้าป่าแบบ
실화냐?
สามารถเริ่มคนเดียวได้แล้วให้คู่ล่างเข้าเลนก่อนอ่ะ บางทีมันส่งผลต่อระยะยาวเลยนะฮะในการเข้าเลนก่อนหรือว่าเข้าเลนทีหลังเนี่ยนะก็ขึ้นอยู่กับตัวด้วยแหละแล้วก็ตัวที่เจอนะฮะ
에이코
แต่อันนี้เขาเข้าเลนก่อนนะแต่ว่าเขาโดนดันใส่นะเพราะว่า Kai'Sa เนี่ยก็มีความสามารถในการดันเลนค่อนข้างสูงนะโดยการกด skill Q ของเขาเนี่ยทำให้ดันเลนเร็วมากนะฮะแล้วก็เป็นซับเลี้ยงอย่างจันน่าด้วยนะฮะ อู้จังหวะนี้นะฮะเซตแฟตใส่นะ จันน่ากด Exhaust ใส่ทิสนาไปอย่างเร็วเลยนะฮะเซตพยายามที่จะทำ damage ต่อเนื่องนะฮะ โอ้
이놈 새끼.
ถือว่าเป็นการ trade ที่ค่อนข้างดีนะฮะผมรู้สึกว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากจันน่านี่คือ reflex วัยรุ่นจัดๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเซตแฟตใส่ปุ๊บทิสนากระโดดมาปุ๊บ จันน่ากด Exhaust ใส่ ทิสนาไปเลยนะฮะ แต่จังหวะนี้มีอาเซียนะมา gank
오 씨. 아니, 트타는 얻겠다니?
ทำให้จันน่าต้องเสียแฟลตส่วน Kai'Sa ต้องเสีย heal นะก็เป็นการ gank ของอาเซียในที่ทำได้ค่อนข้างดีอะ
아, 그래도 뭔가 슬 픈데? 아니야, 내가 딱히 슬플 건 없나?
ดันเลนเสร็จนะก็เลยเดินมา gank เลยเห็นไหมฮะ
아니야,
การดันเลนเสร็จแล้วเดินมา
이게
gank เนี่ยมันจะทำให้ เลนอื่นได้
아지르 턴까지 쓴 거라.
ประโยชน์ด้วยนะฮะ เราอาจจะเสีย wave นิดนึงนะแต่ว่าเพื่อนได้ประโยชน์แต่ว่าถ้าเพื่อน
키 보 드 로지 텍
ดึงความได้เปรียบตรงนั้นมาไม่ได้เนี่ยมันก็เท่ากับว่า
G17 프로
mid lane ก็จะเสียฟรีนะฮะ
청촉입니다.
ถ้าเลนล่างเนี่ยไม่สามารถเอาความได้เปรียบที่จันน่าเสียแฟตไปเนี่ย
느낌 표 키보 드는 나올 것 같은데?
มาทำให้เลนตัวเองเกิดประโยชน์เนี่ยก็เท่ากับว่าอาเซียเสีย wave ฟรีนะในการเดินมาช่วยนะ แต่ว่ามันก็ดีฮะในการเดินมาอย่างนั้นนะทำให้เพื่อนได้ spell ได้อะไรอย่างเงี้ย
로 지텍 프로 X
นะจังหวะนี้ไซรัสฮะดันเลนเสร็จก็ขึ้นไป
청촉
gank เลนบนเหมือนเดิมเลยนะฮะก็เป็นปกติของ
입니 다.
mid lane นะฮะดันเลนเสร็จถ้าไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยสามารถเดิน gank เดินช่วยเพื่อนได้นะฮะ ก็ทำให้ลูลูเสียเลือดไปค่อนข้างเยอะนะต้องตัดใจกลับบ้านแล้วก็ tele เข้าเลนนะฮะ เลนก้านะฮะเล่น spell เป็นโอ้ยจังหวะนี้มีการเดินไปเช็คพุ่มนะ
미친.
โดยที่ไม่ได้ระวังตัวนะทำให้ต้องเสียชีวิตหรือเปล่าอะเรียบร้อยฮะ
아니 왜 여기 있어 세트가?
พลาดนิดเดียวฮะโดนถูกลงโทษไปเลยนะ
어 이없 네.
โดยการเช็คพุ่มโดยที่ไม่ได้ระวังตัวนะ มีเลนก้าเดินมานะ ตอนนี้เลนก้าเลเวล5นะ อาจจะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะ โอ้โห เลนก้าน่าจะแบกนะฮะตอนนี้เนี่ย
세트 가 여기 있을 줄이야.
เพราะว่า damage ค่อนข้างเยอะฮะ เลนก้าเนี่ย
Nice.
เลนก้านะฮะ spell ของเขาเป็น teleport แล้วก็ smite นะฮะ เป็นป่าเอา teleport มานะ
속 상 해.
จังหวะนี้มีน็อกเทิร์นนะขึ้นไป
안 데?
gank ที่เลนบนนะเลนก้าตัดใจ tele ไปช่วยเพื่อนเลยนะฮะนี่แหละครับข้อดีของการ teleport
의미가 있 는가?
ป่านะคือ โอ
와,
้
좋다.
เล่นได้ดีมากเลยครับสำหรับเลนก้าคือการที่เรามี teleport เนี่ยเราสามารถที่จะฟาร์มในป่าได้อย่างชิวๆเลยนะแล้วก็รอจังหวะ
뭔 가 좋 아. 근데 이렇게 졌 는 게 너무 속 상하다.
tele ไปช่วยเพื่อนนะฮะ ก็จะทำให้เพื่อนรอดตายแล้วเราก็ได้ gank มาด้วยโอ้ผมว่าเกมนี้มันน่าจะ
잔나 너무 똥 핑인 거 아니 야? 이걸 땄 는데도 이렇게 못 밀어내면은
ชิวๆแล้วหรือเปล่านะฮะ ขอให้เป็นเกมตึงนะผมไม่ค่อยชอบดูเกมที่มันชิวๆนะฮะ
게 임이
แต่ว่าเลนก้าเนี่ยค่อนข้างเกิดมากเลย ต้องมาดูกันว่าเขาจะโยนหรือเปล่านะ แต่ว่า ลูลูเนี่ย top lane เนี่ยก็สามารถที่จะต่อต้านกับเลนก้าได้นะฮะใน fight คือการกด Hex ใส่เลนก้าเนี่ยเลนก้าก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้ละฮะ
우리 분 명 킬을 땄는데 밀어내질 못해.
แต่วันนี้นะเซต Hex Flash มากดดึงใส่จันหน้าไปทำ damage ใส่ไปนะเล่น sup tank เนี่ยเราต้องพยายามหาเรื่องกับเขาตลอดเวลาเลยนะฮะ หาเรื่องใส่เดี่ยวกันตลอดเวลาเลยนะ ถ้า sup เลี้ยงได้ดันเลนใส่ sup tank เนี่ย sup tank จะ ทุกข์ทนทรมานมากฮะแต่ถ้า wave เป็นอย่างเงี้ยเราต้องหาเรื่องใส่กันตลอดนะ จังหวะนี้เหมือนไคสัตจะเดินหลุดไปนะ ไปเดิน โอ
아니 잔나 너무 똥픽이야.
้ เป็นการพลาดแบบ ไม่ควรพลาดนะ คือการเดินไปโดนเซตดึงใส่เนี่ย
미쳐버 린 게.
ดึงคอเสื้อเนี่ยมันทำให้อะไรที่
어잉?
น็อกเทิร์นไม่ตายด้วย แต่ว่าระยะไคสัตเนี่ยก็พูดกันตามตรงก็คือค่อนข้างใกล้นะ
아, 잔나랑 게 뭐가 있 는 거야?
ก็คือมันก็มีโอกาสที่จะโดนเซตดึงได้เหมือนกันนะ แต่ว่าโดนไป2จังหวะติดกันแล้วนะฮะอาจจะไม่ค่อยดีแล้ว
아, 어이 없어.
ไซรัสอยู่เลนล่างนะไคสัตก็เดินมาที่เลนกลางนะเพื่อมารับ wave นี้ รับ wave นี้เสร็จก็ต้องดูว่าไซรัสรับ wave ข้างล่างต่อหรือเปล่า ถ้าไซรัสรับ wave ข้างล่างต่อเราก็รับอีก wave หนึ่งนะแล้วค่อยกลับไปเลนล่างนะฮะ
뭐 앞 에 서 견제 를 해주는 것도 아니 고.
ก็จะเป็นการสลับเลนโดยที่เสีย wave ให้น้อยที่สุดฮะ ไซรัสกลับบ้านนะไคสัตก็ต้องลงมาที่เลนล่างแทนนะฮะ
뭔가 안 돼 그 냥.
จันน่านะเพื่อเลือกออกเป็นรองเท้าลด cooldown มาก่อนนะเพื่อเอามาเร่ง move speed ตัวเองนะฮะแล้วก็ skill ได้บ่อยขึ้นนะฮะก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างดีนะฮะ sup tank กับ sup เลี้ยงเนี่ย มันต่างกันยังไงนะ ต่างกันในเลนเนี่ยแหละฮะ ว่าใครจะ ทำให้ได้เปรียบมากกว่านะ
라인전 너무 답답해.
ถ้า sup เลี้ยงกดดันเลนได้เนี่ยก็คือเอาหนักเหมือนกันนะ
안 돼. 이
ส่วน sup tank นะคือจะพยายามหาเรื่องบวกตลอดเวลาฮะ จันหน้า sup เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าเป็นตัวที่เอาตรงๆคือไม่ติด meta นะ แต่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัว all in นะ คือ Nocturne กับเซตโตนะ คือเป็นตัว all in จันหน้าก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเอามาแบบ disengage ได้ค่อนข้างดีนะฮะ เป็นตัวที่เน้นตั้งรับนะจันน่าคือการผลักฝั่งศัตรูออกไปนะ สามารถเล่นได้ในกรณีที่เราเจอกับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวที่โถมมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราสามารถเล่นได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่เจอตัวโถมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำครับเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยติด meta เลยนะฮะ อุ้ยเซตแฟดดึงมาฮะจังหวะนี้กด ulti ใส่ไป แต่ว่าจันน่าเลือกposition ได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าก็ต้องเสียชีวิตไปนะฮะที่ Kai'Sa พยายามที่จะไปเก็บสกอร์ของเซตนะเก็บสกอร์มาได้ แล้วก็น่าจะได้ทิสนาไปด้วยหรือเปล่าจังหวะนี้ ไม่ได้นะต้องรับ wave
휴 가는 하긴. 여러분 저 휴 가 지낼 때 진 짜
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเซตสักพักหนึ่งเซตก็หาเรื่องบวกนะ Hex Flash บวกใส่นะฮะ
단 한 번의 화도 내지 않 았어요. 진짜 평 안 그 자체였어 요.
เป็นการทำที่ถูกต้องนะไม่ใช่ผิดนะฮะในการบวกของเซตเนี่ยเซตเป็นตัวที่ all in เก่งมากนะฮะ
단 한 번도 화 를 낸 적이 없 었어요, 살면 서. 휴가 때. 너무 그 냥 평온 했어.
เลงก้านะฮะมาซ้อนที่เลนล่างเพราะรู้สึกว่าเลนล่างเนี่ยจะบวกกันบ่อยเกินไปหรือเปล่านะก็เลยเดินมาซ้อนนะฮะ โอ้ยมีการปิดไฟของทางน็อกเทิร์นนะแต่ว่าน็อกเทิร์นน่าจะเข้า mid นะฮะเพราะเมื่อกี้เห็นน็อกเทิร์นล่าสุดอยู่ mid lane นะฆ่าของไซรัสไปได้นะฮะ มีเลงก้าพยายามที่จะไปฆ่าน็อกเทิร์นนะแต่เหมือนกับว่าจะหลุดอยู่คนเดียวนะจังหวะนั้นโอ้โหแต่ว่า
무리하시면 안 돼요.
damage ค่อนข้างแรงครับเพราะว่าล่อไป6 kill แล้วนะฮะ จังหวะนี้เลนก้านะฮะหลุดเดี่ยวอยู่นะฮะมีจันน่าพยายามที่จะมาซ้อนนะฮะแล้วกดบอลซูนใส่ไปทำให้ เลนก้ายังรอดอยู่นะแต่ว่าต้องเสียชีวิตให้กับอาเซียไปนะแล้วก็จันน่าก็ต้องตายไปด้วยนะฮะส่วนเอทองเนี่ยลงมาจะตายด้วยหรือเปล่าต้องมาดูกันนะฮะ
아, 너무 아쉬 운 데? 아,그냥 떼 지 이 제 안 해도 되겠 는데. 아지르 800원.
อาเซียได้ไป3 kill นะค่อนข้างที่จะเกมตึงแล้วแหละนะฮะคือจังหวะเมื่อกี้เนี่ย
이제 안 해도 되 는 데.
Kai'Sa ตามไปไม่ได้นะเพราะว่าถ้าตามไปเนี่ยก็คือจะช้าแล้วนะฮะส่วนถ้าจะเดินผ่านกลางแม่น้ำไปเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่าตายแน่นอนถ้าเดินผ่านกลางแม่น้ำไปเนี่ยเพราะว่าเท่ากับเราจะหลุดเดี่ยวแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถหันมา all in เราได้นะฮะเป็นการเลือกที่จะฟาร์มนะฮะ จังหวะนี้เหมือนจะตายในป้อมนะเพราะรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะมาฆ่าเขานะก็เลยเดินไปตายในป้อมเลย
왠 지 누가 올 것 같아. 안 왔을려나?
อยากได้ plate หรือเปล่าผมว่าน่าจะอยากได้
굳이 처형 안 당해도 됐 을까?
plate แล้วก็
대기 시간이 기네.
ไม่แน่ใจว่าฝั่งตรงข้ามจะลงมาฆ่าด้วยหรือเปล่าคือการเอาเพจเพื่อแลกกับชีวิตตัวเองไปโดยการตายในป้อมไปซึ่งมันไม่เสียอะไรครับ wave ก็ไม่เสียด้วย
11분 남 뭔가 믿고 있는 데 여기서 누가 이렇게 나왔을 것 같 은 분위 기였어.
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่
분위기 상 그랬 어.
ต้องมาดูกันครับว่าจะดีหรือไม่ดีนะฮะ มีการปล่อยลิฟต์ที่เลนล่างนะ Kai'Sa ต้องพยายามเอาเพจป้อมให้ได้นะฮะ เพราะว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างห่างกับทิศนามากครับทิศนาล่อไป4 kill แล้วฮะส่วน Kai'Sa แค่ kill เดียวเอง โอ้ได้เพจป้อมไปฮะค่อนข้างที่จะยิ้มอยู่เหมือนกันนะทีมค่อนข้างเล่นดีมากเลย ถ้าทีมเล่นไม่ดีเนี่ยผมว่าเลนล่างน่าจะทุกข์ทนทรมานมากกว่านี้นะฮะ ได้ไปอีก 400-500 อะจากการป้อมแตก first turret นะ แต่ว่าอาเซียเนี่ยก็ได้ไป3 kill เหมือนกันนะแต่ผมต้องมาดูว่าอาเซียจะสามารถโชว์ได้หรือเปล่านะ ชื่อของเขาเนี่ยคือเหมือนจะเป็น main อาเซียด้วยนะฮะ ผมอยากเห็นเขาโชว์จัง ป้อมล่างแตกนะฮะก็สามารถที่จะโยกคู่ล่างขึ้นไปเลนบนได้นะเพื่อที่จะไปเอา turret ที่เลนบนต่อนะฮะ มีน็อกเทิร์นนะปิดไฟมาแทงใส่ Kai'Sa ไปนะ Kai'Sa กด ulti ใส่ลูลูไปเพื่อหลุดระยะของทางน็อกเทิร์นนะแล้วก็พยายามวิ่งหาเพื่อนอยู่นะจันน่าพยายามมาซ้อนนะแล้วก็มีเลนก้ามาซ้อนด้วยนะฮะ
나예 요, 나. 나 되게 오래 버텼 는데. 하하하 하하.
เรียบร้อยฮะเป็นการซ้อนที่ค่อนข้าง
우 승.
รวดเร็วนะฮะ
되게 잘 버텼다.
แล้วก็เป็นการที่ Kai'Sa เนี่ยตัดใจโคตรดีเลยฮะตัดใจ ulti ใส่ลูลูไปนะฮะทำให้รอดออกมาจากการโดน
초 반엔 두 개 괜 찮죠.
fear ของน็อกเทิร์นนะฮะ
그냥 템 사고 150원 나오면 두 개
เลนก้านะพยายามที่จะไปฆ่าน็อกเทิร์นนะจังหวะนี้เลเวลนำน็อกเทิร์นอยู่1เวลนะแต่เหมือนกับว่าจะหลุดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะจังหวะนั้นนะฮะทำให้อาจจะต้องเสียชีวิตแล้วหรือเปล่าเรียบร้อยฮะ
이거 좀 위험해 보이는 데? 너 안 된다, 이놈들아.
เป็นจังหวะหลุดเดี่ยวฮะแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาซ้อนได้ค่อนข้างเร็วนะทำให้ต้องเสียชีวิตไปนะซึ่งมังกรกำลังจะเกิดนะฮะ
그만 죽 어. 게임이 슬슬 위험해 지기 시 작했어.
เลนก้าเนี่ยน่าจะพยายามไปฆ่าน็อกเทิร์นนะเพื่อที่จะ contest ของมังกรได้ง่ายขึ้นนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาซ้อนกันเร็วมากเลยฮะทำให้ตัวเองต้องเสียชีวิตไปเนี่ยเราก็น่าจะต้องเสียมังกรตัวนี้ไปด้วยนะฮะ
이제 내가 잘 해야 겠다. 죄송해요.
ตอนนี้เนี่ยพลังของเลนก้าเริ่ม drop แล้วนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มกรุ๊ปกัน5ตัวแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าพลังคนต่อไปคือ Kai'Sa เนี่ยจะสามารถแบกได้หรือเปล่านะฮะ
얘가 좀 줄로 보 다.
แท็กครับแท็ก รู้ว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปมังกรกันหมดนะก็เลยหาเวลาว่างมาแท็กนะอุ้ย
날 강도 아니야?
อาเซียนะพยายามที่จะดันเลนบนอยู่นะฮะแต่ว่าจะต้องเสียชีวิตหรือเปล่านะเพราะว่าเลนก้าตัดสินใจกด
얘는 따라만
ulti นะแต่ว่ามีเซตมีน็อกเทิร์นซ้อนเต็มเลยนะฮะโอ้เป็นการซ้อนที่ค่อนข้างดีอะ
녹 탄 120 사올래 안 될 것 같 은데.
ให้อาเซียไปดันนะแล้วก็ให้เพื่อนมาซ้อนนะเพื่อทำให้อาเซียได้ฟาร์มฟรีนะฮะ
두 개 있으 면 안 닿을 만해.
ในเกมที่ไม่มี object เกิดเนี่ยเราก็พยายามที่จะฟาร์มแท็กอะไรไปเรื่อยๆอะ จังหวะนี้มันจะ call Baron กันนะเพราะว่า Kai'Sa ก็มี damage ที่เอา Baron ได้ค่อนข้างเร็วนะแต่เหมือนกับว่าจะเป็นการโยนนะเพราะว่า ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะรู้ว่าเดินมากันเต็มเลยนะฮะ
녹 턴이 bottom 뛰길래
อย่าลืมแท็กนะฮะเล่น AD นะฮะ
2번인가 했네.
แล้วตำแหน่งป่าเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยนะว่าในช่วงกลางเกมแล้วเนี่ยเขาจะยกพวก ทรัพยากรให้กับตัวในเลนกันนะฮะเพราะว่า ในช่วงกลางเกมหรือว่าจะไป late game เนี่ย ป่าจะไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วฮะคือการจะเป็นการแย่ง object ต่างๆเสียมากกว่านะฮะแล้วก็ smite นะฮะ ถ้าเป็นในเลนเนี่ยต้องได้ทรัพยากรนะในช่วงกลางเกมนะฮะ เพื่อที่จะมาแบกในช่วง late game นะก็ต้องเข้าใจด้วย blue red นี่คือต้องให้ในเลนหมดนะฮะอุ้ยจังหวะนี้มีการ fight เกิดขึ้นที่เลนกลางฮะเซตพยายามที่เข้ามาทำจังหวะได้ค่อนข้างดีทำให้ Kai'Sa ต้องเสียทุกอย่างออกไปเลยนะ
모든 걸 다 써서 살 아남.
แล้วก็มีเลงก้านะเข้าไปคุกวงในนะฮะตามด้วยเอทองนะแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ย
아니, 우리 팀 왜 죽 었냐?
Kai'Sa พยายามได้ยิงฟรีอยู่นะแต่ว่าโตนาเซียโซนออกมาทำให้ไม่สามารถเข้าไปยิงได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะแล้วก็ยังมีป้อมอาเซียอยู่นะอาเซียเข้ามาท่าเซียนะตัดใจกดซอนย่าใส่ไปนะฆ่า
오, 에 어건 죽었 네?
Kai'Sa กับอาเซียได้นะสายลาพยายามที่เข้ามาคุกวงในอยู่นะแต่ว่าโดนเฮกของลูลูไปฮะมันทำให้ทำอะไรไม่ได้ฮะแล้วก็มีจันน่าหลุดเดี่ยวอยู่นะแล้วก็พ่ายไปเป็นการ fight ที่อาเซียทำได้ค่อนข้างดีนะตรงเมื่อกี้เนี่ยคือหาจังหวะเข้ามาผลักไคซาออกไปเลยเพราะว่าตัว
아 네? 아쉽지 만 잘 자꾸 아 쉬우네.
damage อยู่มีอยู่ตัวเดียวนะคือไคซา
들어 가서 놓은 게 에바 야.
นะก็คือหาจังหวะเข้ามาผลัก Kai'Sa ไปเลยแล้วประกอบกับว่าในช่วงเปิด
하나도 안 때리고.
fight เนี่ยเซตเข้ามาตัดแฟตของ Kai'Sa ออกไปได้ฮะมันเลยทำให้อาเซียสามารถใช้ท่านั้นได้นะก็ถือว่าเป็นการที่กล้าทำมากฮะสำหรับอาเซียนะฮะ
잘 살았 네.
คือรู้ว่าไคสาไม่มีแฟตก็เลยเข้ามาผลัก
에이 쉽 네.
Kai'Sa เลยนะ แล้วก็ตัว damage เขาก็หมดไปฮะ
안 좋네.
เลงก้านะเริ่ม drop แล้วนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาว่า ทีมเขามีลูลูนะลูลูมันเคาน์เตอร์
빨았는데 지면은 개꿀.
เลงก้าค่อนข้างดีเลย ตรงที่ว่าเลงก้ากระโดดมาลูลูสามารถ Wild Growth ทำให้เลงก้าเสียจังหวะด้วย ได้แล้วก็ตามด้วย Hex ฮะจังหวะนี้ Kai'Sa มันจะหลุด position อีกแล้วนะทำให้ต้อง โอ้แต่ว่ามีเพื่อนมาซ้อนนะเลยทำให้รอดชีวิตมาได้ สลานะเข้าไปข้างในนะ พยายามที่จะก๊อป ulti ของอาเซีย เพื่อที่จะผลักอาเซียหรือเปล่าจังหวะเมื่อกี้นี้
아, 애들 이 왜 자 꾸 녹턴 궁 켜져 있는데 싸우지 좀 마.
ทีมฝั่งตรงข้ามสามารถเลือกเปิดบารอนได้นะแต่ว่าจะต้องเสี่ยงที่จะโดนเลงกาล้านนะ
녹 턴 궁 켜져 있을 때 는 무조건 빼는 게 그거 거든 요. 왜 웬만하면 들어갔다 다 뒤져버려.
ไม่ได้นะฮะเลงกาตาย น่าจะต้องยกบารอนตัวนี้ให้กับทีมฝั่งตรงข้ามไปนะเพราะทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังอยู่กันครบเลยนะ
나가겠어.
ซึ่งถ้าไปเปิดเนี่ยอาจจะทำให้
가야겠다.
เพิ่มโอกาสแพ้ของทีมตัวเองเยอะมากๆเลยนะ จังหวะแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าเขาน่าจะเดินไปที่เลนล่างแล้วก็เข้าไปเวทหรือเปล่า
너 무 네.
เรียบร้อยเดี๋ยวเข้าไปเวทนะ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่หลุมบารอนหมดนะฮะก็เลยเข้ามาเวทแต่ว่า
녹턴 궁
ป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีอะไรให้เวทแล้วนะฮะ
뺐 면 녹 턴 빼라.
เวลาเราเสียอะไรอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องพยายาม
저렇게 녹 턴 궁 맞는 난데 암흑 속에 누가 죽어
หาอะไรมาทดแทนให้ได้อีกอย่างหนึ่งนะ สมมติเราเสียมังกรไป เราอาจจะเดินไปเอา Rift แทน
죽어버 려.
หรือว่าเราเสีย Rift เราอาจจะเดินไปเอามังกรแทน ถ้ามันได้นะ ถ้ามันไม่ได้เราอาจจะต้องเดินไปเวทเขาเดินไป
녹 턴 궁 내가 계속 맞는데
ปักวอร์ดเดินไปทำอะไรในป่าเขาให้ได้มากที่สุดอ่ะ
다른 사람이 죽 어.
มันคือการแบบเอาอะไรกลับมาบ้างนะ
말이 되는 거야.
ไม่ใช่เราเสียอย่างเดียวนะฮะ ถ้าเสียอย่างเดียวเนี่ยเสียไปเรื่อยๆสักพักก็แพ้ เกมนี้มันแพ้ง่ายมากครับ League of Legends เนี่ย นะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเสียอะไรไปเราต้องได้อะไรกลับมาอย่างหนึ่งนะ ได้การไปคุมป่าฝั่งตรงข้ามได้ไป invade ได้ทรัพยากรอะไรกลับมาบ้าง เช่นป้อม เช่น object ต่างๆนะฮะ คือการ save farm เนี่ยของเกมนี้เนี่ยคือการ confirm แพ้ ถ้า save farm อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเนี่ยยังไงก็แพ้ไม่สามารถ save farm ได้เกมนี้ ทีมฝั่งสีแดงนะพยายามที่จะมาเอาป้อมที่เลนล่างนะฮะ เพราะว่าเห็นว่าทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยอยู่เลนบนกัน2คนนะฮะ เลงก้ายังมี teleport อยู่ฮะสามารถที่จะ tele เข้า fight ได้นะฮะ แต่ว่าเลงก้าตอนนี้เนี่ยผมว่าเข้า fight เนี่ยก็เริ่มจะทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
이건 막아야 돼.
เพราะว่าไม่มีตัวที่สามารถที่เข้าไปกับเขาได้อะโดนลูลูกำจัดทิ้งหมดอะ ได้ inhibitor ไปอย่างว่องไวมากเลยฮะ แต่วันนี้มีการปิดไฟน่าจะไปทิ่มใครสักคนหนึ่งนะที่หลุดเดี่ยวอยู่นะ จังหวะนี้นะฮะ มีเซตพยายามที่เข้ามาคุกวงในนะ ได้ไวโก้ไปทำให้รอดชีวิตกลับมาได้นะจาระกำลังจะตายอะ ฆ่าเอท็อกไปได้นะในช่วงปิดไฟเมื่อกี้นี้เนี่ย อุ้ยอาเซียเข้ามาทำ damage คุกวงในเข้าไปอะ ทำให้ไคสารนี้แทบสะดุ้งเลยนะฮะ
다 포지션이 너무 건방진 거 아니야?
อุ้ยพยายามที่เข้าไป burst ทิสนาทิสนาเกือบตายนะไคสาก็เช่นกันนะ
야, 뭐라도 하나 얹어.
ไคสานะพยายามที่จะเร่งฟาร์มเพื่อทำให้ ตัวเองเนี่ยมีของมีอะไรนะแต่ว่า สู้กับทิสนาไม่ได้นะทิสนานี่มันคือ Q 10 Q นะบวกกับ minion เนี่ยเท่ากับไคสาเลยนะฮะ
봐.
ตอนนี้เนี่ยเกมค่อนข้างเสียเปรียบเลนก้าต้องพยายามที่จะไปดักฆ่าใครสักคนให้ได้นะเพื่อทำให้เกมมันหยุดนิ่งทำให้ฝั่งสีฟ้าได้ฟาร์มนะ
잠시만 인데?
ส่วนวันนี้มีการปิดไฟทางของน็อกเทิร์นนะเปิดไฟมาสภาพทีมจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะโอเคอยู่รอดครบฮะ
이게 이 럴 기회가 없네.
ลูลูเลื่อน low นะฮะแต่ว่าลูลูกลับบ้านไปน่าจะมี teleport นะถ้าจะ fight ต่อเนี่ยลูลูสามารถซ้อนได้นะมีเซตนะพยายามที่เข้ามาคุกวงในทางด้านหลังได้อาเซียผลักไปค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเป็น ultimate ของไซรัสนะฮะแล้วก็อาเซียผลักกลับมานะงงไปหมดแล้วนะจังหวะนี้น็อกเทิร์นพยายามที่เข้ามาคุกวงในนะแต่ว่าโดนไคซาเก็บสกอร์ไปได้นะอาเซียเข้ามาแทงเลนก้าอยู่นะแต่เลนก้าค่อนข้างถึกนะไคซาพยายามที่เข้าไปโชว์นะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือตัวเดียวนั้นนั่นคือลูลูนะแต่ว่าไคซาน่าจะต้องหาที่กลับบ้านนะเพราะว่า
오, 이 런
minion เนี่ยตีป้อมอยู่นะฮะ พยายามที่จะมาเล่นละครนะทำให้ลูลูอยากจะมา cancel warp ไคซานะฮะ
다시 시작된다.
โอเคนะลูลูไม่ได้มา cancel warp เนี่ย fight เมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะดีแล้วนะฮะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างนะฮะ เหมือนกับว่าลูลูยังไม่มีไวโกหรือเปล่าครับ
야,먹 을게.
fight เมื่อกี้นี้ผมมองไม่ทันนะ
아 씨, 왜 이렇게 막 흘리면서 먹냐?
แล้วไซรัสเนี่ยผลักค่อนข้างดีด้วยฮะเมื่อกี้นี้เนี่ย
어디 아파?
ก๊อป ulti ของอาเซียมาแล้วก็ผลักแล้วทำให้ทำ
아, 미래 상 점 제발.
damage ได้ค่อนข้างเยอะมากอะ ช่วงนี้นะก็คือไคสะเป็นตัวแบกทีมตัวเดียวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอ
됐 다, 됐다. 이제 뛰었어.
minion ขอทุกอย่างจากเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะ ถ้าไคสะเกิดก็ถือว่ามีโอกาสชนะนะแต่ว่าถ้าไคสะไม่มีของเลยเนี่ย
이건 됐다.
มันก็แทบจะไม่ชนะเลยฮะ ทีมฝั่งสีฟ้านะพยายามเลือกที่จะเล่นบารอนมากกว่ามังกรนะเพราะว่า inhibitor ล่างแตกนะฮะ
싸워야 될 것 같아. 가야 돼.
ถ้าเราเลือกที่จะมาเล่นบารอนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่า wave ล่างเราดันฟรีอะทางฝั่งสีแดงอู้จังหวะนี้นะไคสะเข้าไปคุกวงในนะแต่เหมือนกับว่าโดนปิดไฟไปฮะทำให้มองไม่เห็นอะไรในพุ่มเลยฮะแล้วก็พยายามที่จะทำ damage ใส่อาเซียนะอาเซียกด
나 너무 열심히 때리 고 있는데?
stopwatch มานะฮะเซตพยายามที่จะเข้ามาทำ damage ใส่ไคสานะค่อนข้างแรงมากฮะตรงนี้ไคสายิงฟรีอยู่นะป๊อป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  โอ
아, 이게 녹턴이 안 죽네?
้ ไม่ไหวฮะสำหรับ damage นะฮะทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี damage หลายตัวมากเลยนะถ้าเทียบกับ
이 거 에바 잖 아. 궁이 썼구 나.
ทีมฝั่งสีแดงเนี่ยคือมี damage แค่ไคสาตัวเดียวนะในช่วงนี้เนี่ย
궁 없 는 줄?
แล้วก็น่าจะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะทิสนายังมีชีวิตอยู่นะ
아,나쁘지 않았 는데 녹턴이 안 터진 게 에바다.
เป็นการตัดสินใจที่จะเข้าไปคุบวงในนะฮะแต่ว่ามันโดนปิดไฟฮะมันเลยทำให้ในพุ่มหรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เรามองไม่เห็นนะ
그렇게 단 단해 서 아쉽다. 이 뽑았는 까비요.
ซึ่งมันก็เลยโดนเซตออกมาเซอร์ไพรส์นะฮะ โอเคนะก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามารับชมจนจบนะใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะส่วนใครอยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกดูได้นะเดี๋ยวพยายามรีบทำให้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณครับ
이 건 집중을 좀 해보 자.